และเราแบ่งสมบัติ และผมจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
7 วันนี้มันจะอยู่กับลูกสักวันหนึ่งเนี่ยไม่ได้เลยเหรอ
ก็มันต้องไปทำงานน่ะ
เสร็จแล้วก็น้ำแล้วก็นอนหลับฝัน
พ่อไปไหนอ่ะ
พ่อเขาไปทำงานนะลูก
หนูอยากให้พ่ออ่านนิทานให้หนูฟัง
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แม่บอกให้พ่อมาหาเนาะ
ค่ะ
งั้นคืนนี้หนูนอนก่อนนะคะแม่จะเก็บแล้วนะ โอ้ อะนอนนอนดีๆนะ เอานี่ไหม
อ้าว แม่หนูรักแม่นะ
แม่ก็รักหนูเหมือนกันจ้ะ นอนนะคะ ฮัลโหล จะมาหาลูกได้เมื่อไหร่ ถ้าคุณจะมีเวลาให้ลูกแค่นี้อะนะ ก็นี่มันไม่ใช่ แค่นั้นแหละ
ผมสวยจังเลยหลานยายเนี่ย อิงติงไปโรงเรียนแล้วต้องเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณครูนะคะ
ค่ะ
ให้ยายจุ๊บหน่อยสิ ชื่นใจ
เอ้า รถโรงเรียนมาแล้วลูก
รถโรงเรียนมาแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ย เขาน่ารักนะเนี่ยโบ บาย เก็บของ
แม่คะ
เป็นไรหรือเปล่าโบเห็นถอนหายใจตั้งหลายรอบ
คือว่า ฟอร์ดไม่กลับบ้านหลายวันแล้วอะค่ะ
ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ
หนูว่า สถานการณ์มันไม่โอเคแล้วอะค่ะ ไหนจะอิงติงอีก
อิงติงแม่ว่าอิงติงเขาก็ดูสดใสดีนะ
แม่ไม่ได้อยู่กับอิงติงแม่ไม่รู้หรอกค่ะ อิงติงเขาถามหาพ่อเขาตลอด แล้วแม่จะให้หนูตอบอิงติงว่ายังไงคะ ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป
เรื่องลูกนี่มันเป็นเรื่องใหญ่นะความรู้สึกเขาเนี่ย แม่เข้าใจนะ การแต่งงานน่ะมันต้องจะอาศัยความอดทนและความเข้าใจมากๆเลย
มันไม่มีอะไรให้เข้าใจกันแล้วค่ะแม่
แต่สังคมอะนะเขาก็รับรู้อยู่แล้วมั้ง
สวัสดีครับ มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
ไปคุยกันข้างบน คุณจะเอายังไง ถ้าจะมามาหายหายแบบเนี้ย ไม่ต้องนะ ฉันว่ามันไม่โอเค
คุณจะให้ผมทำยังไงอ่ะ ทางนู้นเขาต้องการผมเหมือนกัน
คุณพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นี่มันลูกคุณทั้งคนนะ อิงติงไม่ใช่ลูกฉันด้วยซ้ำ
ผมว่าผมพอแล้วอ่ะ คุณเลือกมาเลยดีกว่า ว่าเราจะแยกกันอยู่ หรือว่าหย่า
แม่คะ แม่คะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ฟอร์ด ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เด็กด้วย
จ๋า มาได้ไงอ่ะ
ลูกฟอร์ดเหรอ เขาบอกว่า เขาเป็นเมียฟอร์ดอะ โอ้
อ๋อ
จ๋า มาได้ไงอ่ะ แล้วนี่ลูกใคร
ก็ลูกของเราไง นี่มันลูกของคุณ ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบ
ผมไม่มีปัญญาเลี้ยงเขาหรอก
แล้วฉันล่ะ งานฉันก็ยังไม่ได้ทำ แล้วไหนจะลูกที่คุณสร้างมาอีก
ฟอร์ด ถ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงก็เอามานี่
โบ ไม่นะลูก
ไม่ค่ะแม่
โบไม่ขอร้อง โบ
เดี๋ยว
ไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
กลับไปก่อน
โบหันมาคุยกันก่อนลูก ทำไมหนูทำแบบนี้ หนูจะทำแบบนี้ไม่ได้นะแม่ไม่รับหลานคนนี้นะ
แล้วแม่จะให้หนูทำยังไงคะ
คิดดีๆคนก่อเรื่องอะ จะจัดการยังไง ไม่รับหลานที่ไม่ได้เกิดจากลูกเข้าใจไหม
แม่จะให้หนูปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นเอาเรื่องไปบอกนักข่าวเหรอคะ แม่คิดถึงหน้าหนูบ้างไหม
แล้วจะเลี้ยงยังไงล่ะ จะเลี้ยงเขายังไงเป็นลูกเหรอ ฮะโบ คิดดีๆนะ แค่เนี้ย แค่สามีคนเดียวเนี่ยยังเอาไม่อยู่อ่ะ แล้วคิดว่าเอาลูกใครมาเลี้ยงเนี่ย มันจะไม่เดือดร้อนกว่านี้เหรอฮะ
ไม่ค่ะ หนูจะ เลี้ยงเด็กคนนี้ แล้วคุณก็ต้องมีส่วนในการรับผิดชอบเรื่องนี้ด้วย
ก็เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะแยกกันอยู่อ่ะ ผมก็ทำให้แล้วไง
ถ้ามันจะเป็นแบบนี้ คุณไม่ต้องกลับมาเลยจะดีกว่า เราหย่ากันเลยไหม ฉันไม่ไหวแล้ว
แล้วเด็กจะโตไปยังไงอ่ะ โดยที่ไม่มีพ่อ
คุณยังห่วงลูกอยู่เหรอ ถ้าเขาจะมีพ่อแบบเนี้ยไปนอนกับเมียน้อยทุกวันแบบเนี้ย ไม่มีจะดีกว่า ฉันเลี้ยงลูกได้ ลูกจะต้องโตมาเป็นคนที่ดีแล้วเขาก็จะได้ไม่ต้องจำว่ามีพ่อแบบคุณ
งั้นตกลง คือเราจะหย่ากันใช่ไหม
ใช่
สมบัติแบ่งคนละครึ่ง
คุณอยากได้อะไรก็เอาไปเลย แต่จริงๆจะอยู่กับฉัน
โอเค งั้นผมจะหย่ากับคุณ และเราแบ่งสมบัติ และผมจะไม่มาเหยียบที่นี่อีก
แม้ว่าลูกคนนี้ไม่มีพ่อ จะสานต่ออนาคตให้สดใส ไม่รักกันจะอยู่กันไปทำไม เด็กทุกคนมีหัวใจให้ดูแล